เคารพนะคะ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอสาธิต หลักการสอนสื่อคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ คือรูปทรงและเนื้อที่นะคะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ 1 นางสาวเบญจวรรณ์สุภาพค่ะ รหัส 120 ค่ะ และดิฉันนางสาววิสุดาชินทองนะคะ รหัส 137 ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี 1 ฐานบล็อกนะคะ แล้วก็ 2 นะคะ คือหนังยางค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ รับชมการสาธิตการสอนได้แล้วค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราจะมาสร้างรูปทรงในพื้นที่บล็อกตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นจะเริ่มสร้างรูปทรงตามใจชอบก่อนนะคะ จะเป็นรูปทรงของบ้านที่ใช้รูปทรงสี่เหลี่ยมกับรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปเป็นการสร้างรูปทรงตามที่ครูบอกนะคะ เด็กๆจะทำรูปทรงตามที่คุณครูบอกนะคะ โดยเริ่มที่รูปทรงห้าเหลี่ยมค่ะ ต่อไปเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ต่อไปเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นรูปทรงที่ทำตามครูบอกแล้วก็รูปทรงตามใจชอบค่ะ
ค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ